นี่นายจะลบมีมหมดเลยเหรอใช่ฉันจะลบหมดเลยแล้วก็ทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็ กางอาณาเขตมีมคนไทยภาคที่หนึ่งมีมคนไทย ภาคที่หนึ่ง นี่คนดูเราน่ะไปเริ่มต้นใหม่กันเถอะ ถ้าเกิดตัวคุณอยากพากย์คลิปกับแอดล่ะก็ง่ายๆเลยนะครับเพียงเข้ากลุ่มดิสของแอดคลิกเข้าไปและเลื่อนหาช่องส่งคลิปพากย์มีมกับแอดหลังจากนั้นก็ส่งคลิปพากย์เสียงของตัวเองมาโดยคลิปต้องเป็นภาพนิ่งและไม่มีเอฟเฟกต์เสียงใดๆเพราะเดี๋ยวที่เหลือแอดจัดการเองใครที่งงก็ลองมาดูคลิปเป็นตัวอย่างในดิสได้เลยนะแค่นี้ก็ได้พากย์คลิปได้กันแล้ว นี่นายกำลังทำอะไรอยู่เนี่ยนี่เป็นเวลางานนะมาตัดต่อภาพบ้าอะไรเนี่ยคือตอนนี้ผมมีเวลาว่างนิดหน่อยนะครับมันน่าเบื่อก็เลยหาอะไรตัดต่อหน่อยว่าแต่หัวหน้าน่ะชอบรูปภาพนี้หรือเปล่าครับไหนขอดูหน่อยสิ ว้าวรสนิยมนายเนี่ยก็ไม่ธรรมดานี่หว่าถ้าที่ไหนล่ะไอ้เวนมึงไม่ไอ้ภาคผู้เยาว์
หน้าแม่งก็เหมือนคนโรคจิตแต่แม่งไม่ได้ชอบเด็กเหมือนกูหรอกนะเนี่ย
การที่แกชอบมันไม่ได้แปลว่าฉันจะชอบด้วยนะเว้ย
พี่ชายฮะรถบรรทุกกำลังมา
ในที่สุดเวลาของฉันก็มาถึงแล้วสินะฉันกำลังจะได้ไปต่างโลกไปมีฮาเลมเป็นของตัวเองลาก่อนนะไอ้โลกเวรเอ้ยนี่มึงเห็นกูเป็นประตูมิติหรือไงวะก็ได้ในเมื่ออยากไปต่างโลกงั้นกูจะจัดให้
พี่ชายฮะหลบรถแล้ว
มิสกิโมคุโร่เสียชีวิตแล้วเนื่องจากโดนรถบรรทุกชนเพราะตัวเขาอยากที่จะไปต่างโลกแล้วนี่คือโลกที่ตัวของเขาได้ไปครับ ร้อนชิบหายเลยติดแอร์บ้างนะไอีเวน รวมตัวละครที่มีอะไรใหญ่ๆหน้าผากใหญ่คางใหญ่ลูกกระตาใหญ่ ใหญ่เฉยๆไม่สามารถอธิบายได้รู้ว่าเขาใหญ่ก็พอไม่ต้องถามมาว่ามันคืออะไรอะนะว่าตัวละครโปรดใน Nintendo ของคุณกำลังสวมสิ่งนี้อยู่โดยไม่ต้องหาเหตุผล ชุดฮูดเปิดช่วงอกอย่างนั้นเหรอถ้าเกิดตัวละครหญิงใส่เนี่ยมันจะมีความเซ็กซี่มากแล้วคนวาดเนี่ยเขาเอาตัวอะไรมาใส่ฮะพวกเรามาดูกันดีกว่า
กูคือวาริโอ กลับไปใส่กางเกงของมึงสวาริโอกูรับไม่ได้มัมมาเมีย
ทำเป็นรับไม่ได้มาริโอ fan art เกมเยอะกว่ากูอีก เฮ้ยเพื่อนกูว่าแฟนมึงมันมีชู้อะแล้วนี่มึงรู้ได้ยังไงเนี่ยก็ตอนนั้นกูคาสายกับมันมันเรียกชื่อกูผิดมันเรียกชื่อใครก็ไม่รู้โอ้โห ชัดเลยเนี่ยชัดเลยกูรู้แล้วเว้ยว่าชู้แม่งคือใครใครวะนี่มึงอยากรู้เหรอเอาหน้าเข้ามาใกล้ๆสิโอเค นี่มึงยังจะถามอีกเหรอ ผมในตอนเด็กมันก็จะแบบว่าไอ้เชี่ยนี่แม่งเอารถเข้ามาในกลางห้างได้ไงวะนี่มันเป็นไปได้ยังไงอะรถคันตั้งเบ้อเร่อประตูอันแค่นั้นมึงยัดเข้ามาได้ยังไงเนี่ยและนี่มันตั้งกลางห้างเลยนะมันมีสิ่งกีดขวางตั้งมากมายแต่สามารถผ่านมาตรงนี้ได้นี่เป็นโคตร magic เลย
ป้าป้าอาเนียอยากรู้ว่ามันเข้ามาได้ยังไง
พ่อก็ไม่รู้เหมือนกันลูกสงสัยมาตั้งแต่พ่อยังเป็นเด็กแล้วเนี่ย มนุษย์หนึ่งคนประกอบไปด้วย78อวัยวะกระดูกอีก206ซี่กล้ามเนื้ออีก600มัดกับเซลล์อีก37ล้านล้าน2แสนล้านเซลล์แต่คุณดันไปเลือกเกล็ดเลือดเนี่ยนะก็น้องทั้งน่ารักและก็มีประโยชน์นี่หว่า
ถ้าเกิดมีแผลเดี๋ยวหนูรักษาให้นะคะ
ก็ว่าทำไมคนเขาเลือกกันเยอะน่าเอ็นดูขนาดนี้ผมตอน8ขวบที่กำลังอาบน้ำแล้วผมก็ได้พบว่าผมสามารถยิงน้ำออกจากนิ้วได้ด้วย
พวกแกต้องเจอเพลงหมัดวาลี
อาบน้ำปกติเหอะ ผมเมื่อผมอัดเสียงของตัวเองสมองของตัวผมตึกไหนที่คุณควรจะโดดที่สุดที่จะทำคลิปนี้ออกมาเพราะฉันก็รับไม่ได้กับเสียงของตัวเองเหมือนกันกูไม่รู้นะว่าที่อัดกลางหรือว่าเสียงกูแม่งโง่แต่มันจะไม่มีครั้งที่สองเพราะกูรับไม่ได้ ต้องหาความแปลกของภาพนี้ผู้ประกาศข่าวสองคนกำลังยืนประกาศข่าวอยู่แต่สงสัยงานเละเลยทำให้ผู้ประกาศข่าวบางคนนั้นไม่ทันได้เตรียมตัวคำถามคือใครคือผู้ประกาศข่าวคนนั้น หาเจอกันไหมทุกคนคำตอบก็คือ <laughs> โอ้ยเองเลย นี่บ้านตากินกาแฟกันแบบนี้เหรอข้าถือเท่เกิน ไวฟูกำลังก้มหน้ามามองคุณล่ะ
จะให้ของดีโอ้ยอย่ายิ้มแบบนั้นสิงุยภูเขากองตัว
ให้ฉันเขียนชื่อของนายหน่อยได้ไหม
นี่ไม่ใช่ไวฟูกูของใครมาเก็บด่วนๆ
อยู่ๆเด็กสองคนนี้ก็ออกจากหมู่บ้านหลังจากที่พวกเขาโดนล็อกบทขยี้คนแรกโดนล็อกทับทำให้ร่างกายเขาไม่สามารถไปไหนได้โอบิโตะเลยยอมสละตาของตัวเองให้เพื่อนของเขาก่อนที่เขาจะโดนล็อกทับอีกมากมายแต่ตัวโอบิโตะก็ยังไม่ตายเลยกลับไปที่หมู่บ้านแต่ก็ได้เห็นฉากสุดสะเทือนใจเลยทำให้เขากลายเป็นวายร้ายและออกจากหมู่บ้านไปส่วนอีกคนก็โดนล็อกเหมือนกันแต่เป็นล็อกเลียดิ
โดนเสยคางเต็มๆโคโนฮาสลาตัน
รับไม่ได้คนที่เตะฉันได้นะมันต้องเป็นนารูโตะเท่านั้นไม่ใช่คิ้วหนาอย่างแกออกจากหมู่บ้านดีกว่านี่แหละครับสาเหตุ นี่คือนักเรียนในอนิเมะ นี่คือนักเรียนในเฮดอนิเมะ นักเรียนญี่ปุ่นเนี่ยน่ารักจังเลยแฮะต้องไปญี่ปุ่นแล้วสิและนี่คือนักเรียนญี่ปุ่นในชีวิตจริงเข้าข่ายไม่ตรงปกนะเนี่ยทำไมนักเรียนญี่ปุ่นถึงไม่น่ารักเลยล่ะก็มันเป็นอนิเมะไงมันเป็นอนิเมะมันไม่ใช่โรคจริงซะหน่อย ไปซื้อเอนชิมังงะที่ร้านหนังสือตัวผม
เขินชะมัดเลยอะ
แคชเชียร์นี่แกต้องเป็นพวกโรคจิตแน่ๆไม่ได้เก็บกดอะไรสักอย่างมาแค่ดูหน้าปกก็บ่งบอกนิสัยแกแล้วว่าแกเป็นคนยังไงคุณที่ไปซื้อมังงะเอนชิในร้านขายมังงะเอาหนังสือเล่มหนึ่งครับไม่เลวนี่หว่าก็ถือว่าเองมีรสนิยมเหมือนข้าเลยนี่แค่ดูแค่ปกเนี่ยก็รู้แล้วว่าแต่เองอ่านเล่มนั้นหรือยังอะตรงที่ข้าวางใกล้ๆกับเล่มเนี่ยโคตรสนุกเลยบอกตรงรุ่นพี่แนะนำมางี้คงต้องจัดแล้วแหละครับเผื่อคนไม่รู้ว่าเอนชิมังงะคืออะไรนะฮะเอนชิมังงะเนี่ยมันก็คือเฮนไตชนิดหนึ่งคือมันอาจจะมีฉากอย่างนั้นบ้างแต่ไม่เท่ากับเฮนไตนะครับเพราะว่าในเรื่องเนี่ยมันจะมีเรื่องอื่นแฝงด้วยนั่นเองไปหาตามกันได้นะครับ